ตอนที่ สิบสี่ ระดับเสริมกำลังขั้น แปด ชั้นฟ้า เรื่องที่จะเข้าสำนักศึกษาราชวงศ์จั่วสุย หวินโม่ไม่รีบร้อน ด้วยระดับความเร็วในการฝึกฝนของเขา ในอีกครึ่งปีต้องทำได้สูงกว่าข้อกำหนดแน่ นี่เป็นเรื่องสบายมาก ตอนนี้เรื่องที่เขาอยากทำที่สุดก็คือการรักษามารดาให้หายดีทำให้นางกลับมาฝึกฝนได้อีกครั้ง หากไม่มีน้ำนมปัตตภีการจะรักษาหลีเยียนเป็นเรื่องยุ่งยากอยู่บ้าง แต่ในเมื่อมีหินผลึกที่มีน้ำนมปัตตภีทุกสิ่งก็กลายเป็นง่ายขึ้นมา หินผลึกชิ้นนี้มีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่ง คือรองรับพลังใด ๆ ในโลกได้ หลีเยียนที่ฝึกฝนจนถึงระดับเปลี่ยนชีพจรแล้ว แต่กลับสูญเสียลมปราณในร่างกาย ความแข็งแกร่งของเส้นชีพจรและจุดตันเถียน ยังไม่ถึงระดับที่จะสามารถดูดซับปราณธรรมชาติได้ ต้องรักษาด้วยการทำให้ภายในร่างกาย รองรับและบ่มเพาะพลังปราณได้อีกครั้ง ปกติแล้วพลังปราณที่ผู้ฝึกยุทธคนอื่นสร้างขึ้น ใครก็ไม่สามารถดึงมาใช้ได้ แต่สำหรับวินโม่แล้วไม่ใช่ ถึงจะเป็นอาการบาดเจ็บแบบเฉพาะเจาะจงของผู้ป่วย เขาก็สามารถใช้โอสถวิเศษ ชักนำพลังปราณของผู้อื่น ปรับพลังให้เข้ากับสภาพร่างกายของผู้บาดเจ็บ เพื่อรักษาลมปราณโดยเฉพาะ แต่แน่นอนว่าวินโม่ไม่คิดทำร้ายผู้อื่น จึงตัดสินใจใช้ปราณของสัตว์อสูรก่อน ที่สัตว์อสูรจะแปลงกายนั้น การฝึกฝนแตกต่างจากพวกมนุษย์มาก แต่เมื่อชีพจรของสัตว์อสูรเปลี่ยนเป็นพลังปราณ กลับมีความใกล้เคียงกับสมปราณของมนุษย์ สัตว์อสูรทั่วไปตัวหนึ่ง แค่พละกำลังของมันก็แข็งแกร่งกว่าผู้ฝึกยุทธระดับเปลี่ยนชีพจรทั่วไป พละกำลังของวินโม่ในตอนนี้ หากคิดจะเก็บเกี่ยวพลังปราณในร่างของสัตว์อสูรระดับเปลี่ยนชีพจร เกรงว่าคงเป็นเรื่องที่ยากลำบาก ดังนั้นเรื่องเฉพาะหน้าที่เขาต้องทำก็คือ พัฒนาพละกำลังให้ถึงระดับเสริมกำลังขั้น แปด ชั้นฟ้า ขณะเดียวกันก็ใช้น้ำนมปัตตภีปรับพื้นฐานร่างกายของตนเองให้แข็งแกร่ง มั่นคง เขาเชื่อว่าหากเสริมกำลังด้วยน้ำนมปัตตภีและเลื่อนถึงระดับเสริมกำลังขั้น แปด ชั้นฟ้า สัตว์อสูรทั่วๆไปก็จะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา หลังออกจากที่พักของประมุขตระกูลและกลับถึงบ้าน วินโม่รีบนำน้ำนมปัตตภีออกมาอย่างอดรนทนไม่ไหว เขาใช้ปลายมีดแหลมกระเทาะหินผลึกจนเป็นรูขนาดเล็กรูหนึ่ง คุณค่าที่ถูกกักเก็บอยู่ภายในก็ปรากฏออกมา สิ่งที่หลับไหลอย่างสงบอยู่ภายนั้น คือน้ำนมปัตตภีที่มีขนาดเล็กกว่าไข่นกเสียอีก อีกด้านขึ้นอ่างอาบน้ำที่วินโม่ตระเตรียมไว้ เขาหยดน้ำนมปัตตภีหนึ่งหยดเล็กลงไปอย่างระมัดระวัง เพียงครู่เดียวน้ำในอ่างไม้ก็เปลี่ยนเป็นสีขาวราวน้ำนม หลังใช้เศษหินผลึกที่สะกิดออกมาปิดกลับไป วินโม่ก็ลงไปในอ่างอาบน้ำ เพียงครู่เดียวความเจ็บปวดทั่วร่างกายก็ประดังประเดเข้ามา ถึงวินโม่จะเคยแบกรับความเจ็บปวดรูปแบบต่างๆมาแล้ว แต่ความเจ็บปวดที่ได้รับจากน้ำนมปัตตภีนี้ ก็ยังทำให้ร่างกายของเขาสั่นสะท้าน กระนั้นในดวงตาของวินโม่ก็ยังตื่นเต้นยินดี เพราะสามารถสัมผัสได้ว่ากล้ามเนื้อของตนเองกำลังแข็งแกร่งมากขึ้น
หลังจากแช่อยู่ในน้ำตลอดทั้งคืน น้ำนมปฐพีหยดนั้นก็ถูกอวินโม่ดูดซับไปจนหมด เขารู้สึกว่ากล้ามเนื้อของตนเองแข็งแกร่งถึงระดับน่ากลัว เสริมกำลังร่างกายมาตลอดทั้งคืน แม้จะไม่ทำให้บรรลุถึงระดับเสริมกำลังขั้นแปดชั้นฟ้าในทันที แต่ร่างกายที่อยู่ในระดับเสริมกำลังขั้นเจ็ดชั้นฟ้าต้องมีพื้นฐานเกรงแกร่ง ร่างเสริมกำลังในชาติก่อนของเขา ยากที่จะมีคนเทียบได้ แต่อวินโม่มั่นใจว่า ร่างเสริมกำลังขั้นแปดชั้นฟ้าในชาติก่อนของตน ยังไม่อาจสู้พละกำลังของร่างเสริมกำลังขั้นเจ็ดชั้นฟ้าของเขาในชาตินี้ ด้วยเหตุที่อวินโม่สามารถเอาชนะอวินเลี่ยได้ เดือนนี้เขาจึงได้รับยาลูกกลอนเสริมกำลังทั้งหมด หก เม็ด เมื่อมีน้ำนมปฐพีแล้ว ลูกกลอนเสริมกำลังเป็นแค่ยาจืดเท่านั้น ดังนั้นอวินโม่ตัดสินใจจะนำไปขาย จะได้นำเงินไปเตรียมการล่าสัตว์อสูรบนเขาเหนือเมฆา การขึ้นเขาเหนือเมฆาจำเป็นต้องมีอาวุธที่ค่อนข้างดี มิเช่นนั้นหากไปมือเปล่าก็ยากที่จะสะกิดหนังหนาๆเพื่อสังหารสัตว์อสูร โชคของอวินโม่นับว่าไม่เลว บังเอิญเจอแผงลอยเปิดประมูลพอดี เขารีบมอบยาลูกกลอนเสริมกำลังทั้งหกเม็ดแก่แผงประมูล แม้ยาลูกกลอนเสริมกำลังจะมีใช้กันทั่วไป แต่สำหรับผู้ฝึกยุทธรายย่อยหรือมีทุนทรัพย์น้อย ถือเป็นสิ่งของหายาก ดังนั้นลูกกลอนเสริมกำลังหกเม็ดของอวินโม่จึงทำให้เขาได้รับเงินถึงสองเหรียญทองกับอีกแปดสิบเหรียญเงิน ลูกกลอนเสริมกำลังขายออกได้ราคาดี แต่ยังไม่ใช่เรื่องที่อวินโม่ดีใจที่สุด เรื่องที่เขาดีใจที่สุดก็คือ อีกหนึ่งเดือนให้หลัง เมืองกวนซานเจิ้นจะเปิดประมูลถุงเฉียนคุนหนึ่งใบ ถุงเฉียนคุนเป็นถุงเล็กๆใบหนึ่ง ภายในมีพื้นที่ว่างขนาดใหญ่ ใช้เก็บอาวุธและสิ่งของได้สะดวกยิ่ง เท่าที่อวินโม่รู้มา แม้แต่อวินเว่เสิงผู้เป็นประมุขตระกูลก็ยังไม่มี ตนเองต้องการเข้าไปในเทือกเขาเหนือเมฆา หากมีถุงเฉียนคุนสักใบหนึ่ง ก็จะสามารถเก็บสมุนไพรและสิ่งต่างๆได้โดยสะดวก จะต้องประมูลถุงเฉียนคุนมาให้ได้ อวินโม่รู้ดีว่าสิ่งของเช่นนี้เมื่อปรากฏขึ้นมา จะดึงดูดให้ผู้คนในเมืองแย่งชิงกันอย่างบ้าคลั่ง ราคาจะต้องสูงถึงระดับที่น่ากลัว ด้วยฐานะของเขาในตอนนี้ ทรัพยากรในเทือกเขาเหนือเมฆาจะได้สะสมเงินทองเพื่อซื้อถุงเฉียนคุน หลังจากกลับถึงบ้าน อวินโม่ก็เริ่มฝึกฝนอย่างบ้าคลั่ง กลางวันฝึกหมัดทลายภูผาเสริมพื้นฐานพลัง กลางคืนใช้น้ำนมปฐพีเสริมร่างกาย ฝึกทั้งวันทั้งคืนเพื่อการเลื่อนระดับ หลังจากดูดซับน้ำนมปฐพีหยดที่สี่ อวินโม่ก็บรรลุถึงระดับเสริมกำลังขั้นแปดชั้นฟ้าเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้เขามีความสามารถที่จะปกป้องตนเองเมื่อเข้าไปในเทือกเขาเหนือเมฆาแล้ว ประสบการณ์ในชาติก่อนบอกกับอวินโม่ว่า ทางที่ดีที่สุดไม่ควรเปิดเผยความสามารถในการแพทย์และพละกำลังที่แข็งแรงของตนเอง มิฉะนั้นจะเป็นการกระตุ้นความสนใจของผู้แข็งแกร่งคนอื่น และจะตกอยู่ในอันตราย เขาจึงตัดสินใจเข้าไปในเทือกเขาเหนือเมฆาโดยการปิดบังตัวตน หลังจากเก็บชุดยาวสีเทาใส่ห่อผ้า อวินโม่ก็ผลักประตูออกไป
พี่ใหญ่ ท่านจะไปข้างนอกอีกแล้ว เมิ่งเอ๋อวิ่งเข้ามาด้วยความสดใสราวนกน้อย ข้าจะไปข้างนอกสักหลายวัน เจ้าอยู่บ้านต้องฝึกฝนให้ดีนะ อวินโม่ลูบศีรษะของน้องสาวอย่างอ่อนโยน ยามนี้เมิ่งเอ๋อบรรลุจุดสุดของระดับเสริมกำลังขั้นห้าชั้นฟ้าแล้ว ใกล้จะเข้าสู่ขอบเขตระดับเสริมกำลังขั้นหกชั้นฟ้า ความเร็วในการฝึกฝนเช่นนี้ ที่จริงนับว่าเหนือกว่าศิษย์ทั่วไปของตระกูลอวินแล้ว อวินโม่ไม่ให้เมิ่งเอ๋อแช่ยาเสริมกำลังอีก ยาทุกชนิดมีพิษสามต่วน หากใช้มากไม่ใช่เรื่องดี เขาจึงให้เมิ่งเอ๋อฝึกเพลงกระบี่เทพธิดาเพื่อสลายสิ่งตกค้างจากตัวยา รอให้ไม่เหลือพิษตกค้างแล้ว เขาจะให้เมิ่งเอ๋อใช้การแช่ยาเสริมกำลังฝึกฝนอีกครั้ง อย่าเห็นว่าอวินโม่เอาแต่อาศัยตัวยาจำนวนมากในการฝึกฝน นั่นเป็นเพราะในอนาคตเขาจะใช้วิธีที่แสนเจ็บปวดชนิดหนึ่ง มาสลายพิษจากตัวยาที่ตกค้างในร่างกาย อวินโม่ไม่ต้องการให้น้องสาวเผชิญกับความเจ็บปวดเช่นนั้น เจ้าค่ะ พี่ใหญ่ แม้ต้องการติดตามพี่ชายไป แต่เมิ่งเอ๋อผู้รู้ความก็ไม่ทำให้อวินโม่ลำบากใจ อวินโม่ออกจากบ้านตระกูลอวินไปยังบริเวณเปลี่ยวร้างแห่งหนึ่ง เขาเปลี่ยนมาใส่ชุดยาวสีเทาเรียบๆ ก่อนสวมหน้ากากที่เตรียมไว้ลงบนหน้า จากนั้นย้อนกลับเข้าไปในเมืองกวนซานเจน แล้วขึ้นเขาเหนือเมคา เขาจะต้องหาซื้ออาวุธที่เหมาะมือสักชิ้น
ตอนที่ สิบห้า คืนเหมัน เมืองกวนซานเจิ้นมีถนนขายอาวุธโดยเฉพาะอยู่เส้นหนึ่ง แต่เรื่องที่น่าเสียดายก็คือ หลังจากดูไปสิบกว่าร้าน อวินโมก็ยังไม่เจออาวุธที่เหมาะสม เขาอยู่ระดับเสริมกำลัง ยังใช้อาวุธวิญญาณที่ต้องอาศัยพลังปราณไม่ได้ อีกทั้งไม่มีเงินซื้อ อาวุธทั่วไปก็คุณภาพต่ำเกินไป ด้วยพละกำลังของอวินโม เกรงว่าใช้ได้ไม่นาน ก็คงต้องเปลี่ยนอาวุธใหม่ เขาเดินมาจนสุดถนน ก็เหลือแต่ร้านตรงปลายถนน ที่มีฝุ่นหนาปกคลุมเท่านั้นที่ยังไม่ได้ดู ร้านเช่นนี้ยากที่จะมีสินค้าดีๆ แต่ว่าอวินโม่ก็ยังเดินเข้าไปด้วยหัวใจคาดหวัง เจ้าของร้านเป็นบุรุษวัยกลางคนผู้หนึ่ง เขานั่งดื่มเหล้าอยู่บนตั่ง พอเห็นอวินโม่เดินเข้ามาก็กล่าวเสียงเรียบ ราคาเขียนเอาไว้ที่ด้านข้างแล้ว ชอบอันไหนก็วางเงินไว้บนโต๊ะ นี่เป็นราคาที่ถูกที่สุดแล้ว ต่อราคาไม่ได้อีก อวินโม่ยิ้มอย่างจนใจ สภาพร้านนี้ดูไปก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้ว เถ้าแก่ยังมีนิสัยเช่นนี้อีก เกรงว่ายามปกติคงยากที่จะทำการค้า เอ อวินมู่มองเจ้าของร้านแล้วก็เกิดความประหลาดใจขึ้นมาแวบหนึ่ง เพียงครู่เดียวก็เก็บงำสายตา และเดินไปยังชั้นวางอาวุธ อาวุธเหล่านี้ราคาถูกมากจริงๆ แต่ก็เป็นเพราะว่าพวกมันย่ำแย่เกินไป หากเปรียบเทียบกับร้านอื่นๆ อาวุธในที่นี้แทบจะเรียกว่าอาวุธไม่ได้แล้ว หากไม่ขายราคาถูกสักหน่อยก็คงขายไม่ออก อวินโม่กวาดตามองรอบๆ สีหน้าก็ปรากฏความผิดหวัง เดินมาแล้วทั้งถนน ก็ยังไม่พบอาวุธที่เหมาะสม หลังจากส่ายศีรษะก็เตรียมเดินจากไป หากไม่ได้จริงๆ คงต้องฝืนใจหาอาวุธที่พอจะเหมาะมือสักชิ้นไปใช้ก่อน ขณะออกจากร้านเท้าของอวินโม่ก็พลันหยุดลง สายตาของเขามองไปด้านหลังเจ้าของร้าน ตรงนั้นมีง้าวเล่มหนึ่งพิงกำแพงอยู่ ตัวง้าวสะท้อนประกายเย็นเยียบจากภายใน เพราะตีขึ้นมาจากทองแดงเหมัน ทองแดงเหมันเป็นโลหะหายากชนิดหนึ่ง เนื้อโลหะแข็งสะสมอยู่ในลวดลายของน้ำแข็งหมื่นปี โลหะที่หายากเช่นนี้มักถูกใช้สำหรับสร้างอาวุธวิญญาณ แต่ง้าวนี้กลับเป็นเพียงอาวุธธรรมดา แต่ต่อให้มันเป็นอาวุธธรรมดา ง้าวเล่มนี้ก็เหนือกว่าอาวุธทั่วไปมาก อวินโม่รีบเดินเข้าไปหยิบง้าวนั้นขึ้นมาเอ่ยว่า เป็นง้าวที่ดี เท่าแก่วางไหสุรา มองง้าวพลางกล่าว มันชื่อคืนเหมัน ไม่ขาย เจ้าเองก็ซื้อมันไม่ได้ ทำไมถึงเรียกว่าคืนเหมัน ง้าวเล่มนี้เมื่อฟาดออกไป จะปรากฏประกายแสงหนาวเย็นสายหนึ่ง เมื่อศัตรูได้เห็นก็ต้องตกอยู่ในคืนมืดมิดตลอดกาล ชื่อที่ดี อวินโมเอ่ย การตกอยู่ในคืนมืดมิดตลอดกาลหมายถึงความตายนั่นเอง เงาที่ตีมาจากทองแดงเหมันย่อมคู่ควรกับนามนี้ หากไม่คิดจะซื้ออะไรก็ไปเสียเถอะ อวินโมได้ยินอย่างแล้วก็อดยิ้มไม่ได้ เขาเพิ่งเคยเห็นเท่าแก่ที่ขับไสผู้คนเป็นครั้งแรก ดูท่าเงาเล่มนี้คงเป็นของรักของเท่าแก่ไม่ได้มีไว้ขาย แต่ต่อให้ขายอวินโมก็คงซื้อไม่ไหว แต่เขาถูกใจเงาเล่มนี้เข้าแล้ว จึงอาจไม่ตัดใจวางมือง่ายๆ เห็นสายตาของอวินโม เท่าแก่ก็พูดอีกครั้ง คืนเหมันไม่ได้มีไว้ขาย เจ้าไปเถอะ อวินโมลูบคลำคืนเหมัน พลันเอ่ยว่า ยอดฝีมือระดับท่องพันลี้ กลับมาอยู่ในร้านขายอาวุธเล็กๆ อันห่างไกล ช่างเป็นเรื่องประหลาด อ้อ ไม่ถูกสิ สมควรเรียกว่า อดีตยอดฝีมือระดับท่องพันลี้ แววตาของบุรุษวัยกลางคนเปลี่ยนเป็นเฉียบคม เขากวาดตามองอวินโม่ อยากมองให้ทะลุถึงโฉมหน้าที่แท้จริงภายในหน้ากาก ระดับเสริมกำลัง เฮ้อ เด็กน้อย คิดไม่ถึงว่าข้าหลบมาอยู่ที่นี่ เจ้าก็ยังสืบเสาะมาถึงที่นี่ ทำไม คิดจะอาศัยข้าเข้าสำนักศึกษาราชวงศ์จั่วซุย อวินโม่ได้ยินอย่างแล้วก็ชะงัก ไม่เข้าใจความหมายของอีกฝ่าย สำนักศึกษาราชวงศ์จั่วซุย สถานที่เช่นนั้น เข้าได้ยากตายไป ทำไมต้องอาศัยเจ้า ด้วยความสามารถของอวินโม่ การเข้าสำนักศึกษาราชวงศ์จั่วซุย ย่อมไม่ใช่เรื่องยากอะไร ฮ่าฮ่าฮ่าโอหังขนาดนี้ แม้ทุกครั้งที่เปิดรับสมัคร สำนักศึกษาราชวงศ์จั่วซุยจะรับนักเรียนจำนวนมาก แต่ไม่ใช่ว่าใครๆก็เข้าได้
อวินโม่ไม่สนใจปัญหานี้ เขากล่าวว่า
เจ้าคงถูกมดพ่นอัคคีผู้พิทักษ์รักษาเห็ดเซียงอัคคี โจมตีตอนที่ไปเก็บเห็ดเซียนอัคคีสินะ เท่าแก่ผุดยิ้ม ไม่ต้องทำเป็นมีลับลมคมใน ขอเพียงไปสืบเสาะมา ก็ต้องรู้ว่าข้าบาดเจ็บได้อย่างไร ในเมื่อเจ้าบอกว่าไม่ได้ต้องการอาศัยข้าเพื่อเข้าสำนักศึกษาราชวงศ์จัวสุย ถ้าเช่นนั้นเจ้ามาหาข้าทำไม สีหน้าอวินโม่ปรากฏความประหลาดใจ ที่แท้ก่อนหน้านี้เจ้าก็เคยเป็นคนของสำนักศึกษาราชวงศ์จัวสุย มีหน้าเล่าถึงได้มีพละกำลังแข็งแกร่งเช่นนี้ เท่าแก่ขมวดคิ้ว เอ่ย เจ้าไม่ได้จงใจมาหาข้าจริงๆ อวินโม่ส่ายศีรษะตอบ ข้าจะมาหาเจ้าทำไม ข้าเพียงต้องการซื้ออาวุธจึงเข้าร้านของเจ้าเท่านั้น ในเมื่อเป็นเช่นนี้เจ้าก็ไปเถอะ คืนเหมันไม่ขาย เท่าแก่ตัดรอน อวินโม่ยิ้มอย่างมั่นใจ เอ่ยว่า พิษไฟของมดพ่นอัคคีสลายยากก็จริง แต่ใช่ว่าไร้ทางรักษา ช่างบังเอิญที่ข้ารู้วิธีรักษาอยู่เหมือนกัน สำหรับอวินโม่แล้ว การสลายพิษไฟของมดพ่นอัคคีนั้น ง่ายเหมือนทำกับข้าวจานหนึ่ง แน่นอนว่าเขาไม่สามารถซื้อง้าวคืนเหมันได้ก็จริง แต่ว่าเขาสามารถทำให้อีกฝ่าย ยินดีมอบง้าวคืนเหมันออกมา ผู้ฝึกยุทธที่ได้รับพิษไฟของมดพ่นอัคคี ลมปราณภายในร่างจะถูกผลาญเพื่อใช้ต่อต้านพิษไฟ จนกลายเป็นผู้ฝึกยุทธระดับเสริมกำลังผู้หนึ่ง สำหรับผู้แข็งแกร่งระดับท่องพันลี้แล้ว นี่ไม่ต่างอะไรกับความพิการ อวินโม่ไม่เชื่อว่าอีกฝ่ายจะทอดทิ้งโอกาสที่จะฟื้นฟูพลังได้ เท่าแก่วัยกลางคนมองอวินโม่อย่างขบขัน เอ่ยเสียงเย็นชา เยี่ยม กล้าหลอกลวง หลอกจนถึงเรื่องสภาพร่างกายของข้า เจ้าเป็นแค่ผู้ฝึกยุทธระดับเสริมกำลังตัวเล็กๆ ยังจะอวดอ้างว่าสามารถรักษาพิษของมดพ่นอัคคีได้ ข้าอยู่ระดับเสริมกำลังก็จริง แต่ใครบอกเล่าว่าระดับเสริมกำลังไม่อาจสลายพิษไฟของมดพ่นอัคคีได้ เท่าแก่ยังคงมองอวินโม่ด้วยรอยยิ้มเย็นชา ครู่จึงเอ่ย ในเมื่อเจ้าทูตว่าตนสามารถรักษาได้ เช่นนั้นหากเจ้ารักษาได้แล้วก็ข้าจะมอบง้าวคืนเหมันให้เจ้าทันที ไม่คิดเงินแม้แต่เหรียญเดียว แต่หากเจ้าไม่รักษาได้ ฉะนั้นก็ทิ้งชีวิตเอาไว้ เจ้ากล้าหรือไม่ ก็รักษาเจ้าจนหายแล้ว เจ้ายังจะเก็บเงินข้า ผีที่ไหนจะยอมทำการค้าเช่นนี้ อวินโม่พึมพำ เขาได้แก่เก็บประโยคครึ่งหลังเอาไว้ ก่อนหน้านี้เขาเคยรักษาพิษไฟของมดพ่นอัคคีให้ผู้คนมากมายแล้ว ทำไมจะรักษาอีกไม่ได้ มีอะไรไม่กล้ากัน อวินโม่เอ่ย ดี งั้นเจ้าจะรักษาอย่างไร เท่าแก่ถาม การสลายพิษย่อมต้องใช้ตัวยาพิเศษบางอย่าง ตอนนี้ข้ายังไม่มี แต่มีวิธีที่จะสะกดพิษไฟเอาไว้ ทำให้เจ้าฟื้นคืนสู่ระดับก่อจิตก่อน ทำเช่นไร
ไม่ยาก ข้าตอนนี้ต้องการขึ้นไปบนเขาเหนือเมฆา จึงจำเป็นต้องใช้เงาคืนเหมัน ถ้าเจ้ารับปากให้ข้ายืมคืนเหมัน ข้าก็จะบอกวิธีแก่เจ้า หลังจากข้ากลับมาค่อยถอนพิษให้เจ้า สีหน้าของเฒ่าแก่ปรากฏความขัดแย้งไปมา สำหรับเขาแล้วนี่ไม่ต่างอะไรกับการพนันตาหนึ่ง เท่ากับมีความหวังอยู่สายหนึ่ง แต่หากอวินโม่ได้ง้าวคืนเหมันแล้วหนีไป โดยไม่กลับมาเล่า สุดท้ายเฒ่าแก่ก็เลือกที่จะเดิมพันดูสักครั้ง หากวิธีของอวินโม่ได้ผล ต่อให้เขาจากไปโดยไม่กลับมา พลังของตนเองได้รับการฟื้นฟูถึงระดับก่อจิต ก็นับว่าไม่ขาดทุน
ได้ ข้ารับปากเจ้า ตามนั้น อวินโม่เผยรอยยิ้มจากนั้นเริ่มชี้แนะวิธีสะกดพิษไฟ พิษที่เจ้าได้รับนับว่ายังไม่นานเท่าใด หากใช้พลังปราณสกัดพิษไฟก็ไม่ใช่เรื่องยาก เจ้าใช้พลังผลักดันพิษไฟในเส้นที่ประจรให้เคลื่อนไปยังจุดตันเถียน จากนั้นใช้วิธีเดียวกันนี้ บีบอัดพลังปราณในจุดตันเถียนให้เป็นลูกกลมไทเก๊กลูกหนึ่งห่อหุ้มพิษไฟเอาไว้ภายใน พลังปราณที่เหลือก็เพียงพอจะให้เจ้าใช้ในระดับกอจิตแล้ว เมื่อทำตามวิธีที่อวินโม่ถ่ายทอดให้เถ้าแก่ร้านใช้อาวุธก็สร้างลูกกลมพลังปราณไทเก๊กลูกหนึ่งในจุดตันเถียนได้สำเร็จ สะกดพิษไฟทั้งหมดเอาไว้ภายใน เขาตื่นเต้นจนต้องลุกขึ้นยืน ยกฝ่ามือตบลงบนโต๊ะ โต๊ะตัวนั้นก็แหลกเป็นผุยผงได้ทันที ได้ผลจริง ๆ ด้วย ได้ผลจริง ๆ เจ้าของร้านระงับความตื่นเต้นเอาไว้ไม่อยู่ แม้ไม่อาจฟื้นฟูพลังอันสุดยอดกลับมาได้ แต่มีพลังในระดับก่อจิต ย่อมดีกว่าตอนที่เป็นขยะก่อนหน้านี้มาก เขาแค่คือจะทดลองดูเท่านั้น ไม่ได้เชื่อในตัวอวินโม่เลยสักนิด คาดไม่ถึงว่าวิธีของอีกฝ่ายจะใช้ได้ผลจริงๆ เถ้าแก่ คืนเหมันล่ะ เถ้าแก่คว้าคืนเหมันขึ้นมาอย่างเบามือ ในดวงตามีความเสียดายเข้มข้น มันติดตามข้ามาหลายสิบปี จึงไม่ได้เป็นแค่สิ่งของ แต่มีความรู้สึกแฝงอยู่ เจ้าต้องดูแลมันให้ดี ว่าแล้วก็ส่งง้าวคืนเหมันถึงมืออวินโม อวินโมยิ้มรับง้าวคืนเหมันด้วยความพอใจ หากเถ้าแก่เกิดเปลี่ยนใจ เขาก็มีวิธีจัดการอีกฝ่าย เมื่อเป็นเช่นนี้ก็เจ้าไปตระเตรียมโอสถเหล่านี้เอาไว้เถอะ คิดจะรักษาพิษไฟยังต้องเสาะหาตัวยาด้วยตนเอง อวินโมหยิบพู่กันและกระดาษบนโต๊ะ เขียนตัวยาที่ต้องใช้ในการขจัดพิษลงไป ข้ากลับมาแล้วจะขจัดพิษให้เจ้า เถ้าแก่รับกระดาษมาด้วยความตื่นเต้น ตัวยาพิเศษหลายชนิดที่อวินโมเขียนเอาไว้ เป็นตัวยาที่เกี่ยวกับการขจัดพิษจริง ๆ ไม่ได้เขียนอย่างเรื่อยเปื่อย ตอนแรกเขาคิดว่า พออวินโมได้รับคืนเหมันไปแล้ว ก็คงจะไม่กลับมาแล้ว ตอนนี้ดูท่าอีกฝ่ายคิดจะช่วยขจัดพิษให้เขาจริง ๆ ขอบคุณมาก หากเจ้าสามารถขจัดพิษไฟให้ข้าได้ ภายหน้ามีเรื่องยากลำบากอันใด ก็สามารถมอบเป็นธุระให้ข้าได้ทุกเมื่อ ใช่แล้ว ข้ามีนามว่าอู่ซานเหอ ก่อนหน้านี้เป็นอาจารย์ของสำนักศึกษาราชวงศ์โจซุย อู่ซานเหอกุมหมัดคำนับ อวินโม่ผงกศีรษะ มียอดยุทธระดับท่องพลีผู้หนึ่งมาติดค้างน้ำใจ สำหรับตนในตอนนี้ถือว่าไม่เลวเลย คืนเหมมัน ข้าจะนำไปแล้ว สำหรับนามของข้าล่ะ เจ้าสามารถเรียกข้าว่า แพทย์โอสถ
ท่านเป็นแพทย์โอสถ อู่ซานเหอเอ่ยด้วยความตื่นเต้น จริงด้วย หากไม่ใช่แพทย์โอสถ ไหนเลยจะสามารถขจัดพิษไฟของมดพ่นอัคคีได้ แพทย์โอสถไม่เพียงสามารถรักษาอาการเจ็บป่วย ยังเป็นผู้ฝึกยุทธที่หลอมโอสถได้ แพทย์โอสถมีจำนวนน้อยนิด ไม่ว่าไปที่ใดจึงได้รับการต้อนรับอันดีอยู่เสมอ อุนโมไม่พูดอะไรอีก เพียงโบกมือแล้วนำคืนเหมันจากไป อูซานเหอตื่นเต้นยินดี หลังจากอุนโมไปแล้วก็รีบออกจากร้านนำกระดาษที่มีชื่อตัวยาเหล่านั้นไปหาซื้อยา เทือกเขาเหนือเมคา ทอดตัวกว้างไกล มียอดเขาสูงเสียดเมฆมากมายดังชื่อของมัน เส้นทางบนภูเขามีสมุนไพรอุดมสมบูรณ์ สัตว์อสูรมากมาย เป็นตัวเลือกในการฝึกฝนของผู้ฝึกยุทธจำนวนมาก ทรัพยากรของผู้ฝึกยุทธในแถบนี้ โดยมากมาจากเทือกเขาเหนือเมคาทั้งนั้น เทือกเขาเหนือเมคามีสัตว์อสูรจำนวนมาก อันตรายเต็มเปี่ยม บางครั้งแม้อยู่เพียงรอบนอกของภูเขา ก็ยังสามารถพบเห็นสัตว์อสูรที่มีพละกำลังน่ากลัว ดังนั้นผู้ฝึกยุทธที่เข้าไปในภูเขาจึงสร้างเส้นทางเข้าออกที่ปลอดภัยขึ้นมาสายหนึ่ง นานวันเข้าทางออกของเส้นทางสายนี้ก็กลายเป็นตลาดเปิดบรรยากาศคึกคักขึ้นมา ผู้ฝึกยุทธจำนวนมากและขุมกำลังต่างๆ ใช้ที่นี่เป็นสถานที่ซื้อขายแลกเปลี่ยนโอสถวิเศษ และวัตถุดิบที่ผู้ฝึกยุทธอื่นๆ รวบรวมได้จากภูเขาเหนือเมคา อวินโม่เองก็เลือกขึ้นเขาผ่านเส้นทางสายนี้ ถึงเขาจะมีความมั่นใจ แต่ก็ไม่กล้าเสี่ยงมากเกินไป ที่ต้องประหลาดใจก็คือ ยามที่เขาไปถึงจุดแลกเปลี่ยนสินค้า มีคนมากมายพากันจับตาดูเขา แม้เขาจะสวมหน้ากาก แต่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร นี่คนที่ปิดบังรูปโฉมเช่นเขาก็ใช่ว่าจะไม่มี ที่จริงมีอยู่ไม่น้อย แล้วยังจะแปลกที่ใด น้องชาย ง้าวของเจ้าขายรู้ไหม เจ้าของแผงผู้หนึ่งเดินออกมาถาม ไม่ขาย ให้หนึ่งร้อยเหรียญทองเลยนะหนึ่งพันเหรียญทองก็ไม่ขาย อุ่นโม่ตอบอย่างรวบรัด ล้อเล่นหรือไร กว่าเขาจะได้ง้าวคืนเหมันมาจากอู่ซานเหอไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วจะขายได้อย่างไร เห็นอุ่นโม่จากไป เจ้าของแผงก็ส่ายศีรษะด้วยความเสียดาย ถอนสีใจพลางเอ่ย น่าเสียดาย อาวุธดีๆ อุ่นโม่เพิ่งเดินออกจากจุดแลกเปลี่ยนสินค้า เจ้าของแผงรอบนอกรูปร่างสูงผอมผู้หนึ่งก็เรียกเขาเอาไว้ ไม่ขายอาวุธ อุ่นโม่ขมวดคิ้ว คนเมื่อครู่ต้องการซื้อคืนเหมันจากเขา เขาจึงคาดเดาได้ว่าบางทีคืนเหมันอาจกระตุ้นความสนใจของคนเหล่านี้ แต่เรื่องกลับอยู่เหนือความคาดหมายของอวินโม่ คนผู้นั้นยิ้มพลางส่ายศีรษะ ข้าไม่ได้ต้องการซื้ออาวุธของเจ้า
หากข้าดูไม่ผิดแล้วก็ เจ้าคงอยู่ระดับเสริมกำลังใช่หรือไม่ แล้วจะทำไม ผู้ฝึกยุทธระดับเสริมกำลังไม่อาจขึ้นเขาเหนือเมฆาได้หรือไง อวินโม่ถามเสียงเย็น เจ้าของแผงผู้นี้รู้ว่าอวินโม่เข้าใจผิดแล้ว แต่ก็ไม่ได้หงุดหงิด ยังคงตอบอย่างใจเย็น ผู้ฝึกยุทธระดับเสริมกำลังย่อมสามารถขึ้นเขาเหนือเมฆาได้อยู่แล้ว อีกทั้งไม่แน่ว่าอาจเก็บเกี่ยวโอสถวิเศษได้อีกด้วย แต่ว่าเจ้าขึ้นภูเขาไปเพียงคนเดียว ถือเป็นเรื่องที่อันตรายมาก ด้วยความสามารถของอวินโมในยามนี้ ขอเพียงไม่เจอกับสัตว์อสูรระดับสองเขาก็ไม่กังวล เจ้าของแผงรูปร่างสูงผอม ส่ายศีรษะกล่าวว่า เจ้าคงไม่ได้เตรียมข้อมูลมามากพอ เทือกเขาเหนือเมฆานี้ นอกจากสัตว์อสูรที่น่ากลัวแล้ว ยังมีภยันตรายอีกอย่างหนึ่ง ด้วยกำลังของเจ้า หากบังเอิญเจอเข้า เกรงว่าอาจหมดทางรอดก็เป็นได้ เอ๊ะ เทือกเขาเหนือเมฆานอกจากสัตว์อสูรแล้วยังมีอันตรายใดอีกหรือ อวินโมถามอย่างสงสัย เขาไม่เคยทราบเรื่องนี้จริงๆ